อ่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับผม อ่า วิธีการสตาร์ท อ่าครับผมดูตัวนี้นะครับ เรายกไปทางนี้คือ run นะครับผม run คือสตาร์ทนะครับผม อ่า เรากดตัวนี้จะเป็นตัว stop ก็คือดับเครื่อง ก่อนสตาร์ทเรากดนี่มา อ่าเนี่ยล็อกแล้ว นี่คือ stop มันจะเด้งกลับ อ่า เราจะมาสตาร์ทนะครับผม อ่า แล้ว on กุญแจ on เสร็จปุ๊บไฟเขียวขึ้น ครับผม สตาร์ทได้เลย แล้วก็จะดับเครื่องนะครับ เรากดให้ลง โอเค แล้วก็ปิดกุญแจได้เลยครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม